ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาทดสอบตู้ควบคุมสระว่ายน้ำนะครับ ก็จะมีตัวปั๊ม main นะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า แรง ปั๊ม Spa ขนาด สอง แรง แล้วมีชุดแสงสว่างนะครับจำนวน สาม หลอด สิบแปด วัตต์ ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็มีเครื่องเกลือนะครับ มีจอแอมมิเตอร์โวลต์มิเตอร์นะครับ ไว้เช็คแรงดันและกระแสนะครับ ก็มาดูด้านในกัน ด้านในก็จะมีเบรกเกอร์ อาร์ ซี บี โอ นะครับ กันดูด แล้วก็เบรกเกอร์ เอ็ม ซี บี ทั่วไปนะครับ ไว้ป้องกันมอเตอร์นะครับ มี Timer เป็นระบบ auto นะครับ มีวิปป้องกันไฟตกไฟเกิน รีเลย์ควบคุมวงจร control Magnetic ควบคุมชุดปั๊มนะครับ แล้วก็มีหม้อแปลง สิบสอง โวลต์นะครับ ก็ขั้นตอนการใช้งานนะครับ อันดับแรกให้เรามา on เบรกเกอร์ main นะครับ ตัวแรก เมื่อเรา on ปุ๊บ จะสังเกตว่าตัว Phase Protection จะทำงานนะครับ ถ้าแรงดันปกติ แล้วก็มา on ตัวเบรกเกอร์ control นะครับ ตัวเล็กตัวขวาสุดนะครับ เมื่อ on ระบบ control ต่างๆ ก็จะทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวเราลอง manual กัน นี่คือโหมด manual นะครับ ก็บิด on off ตรงนี้ได้เลย นี่ครับ ส่วนเครื่องเกลือนะครับจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเรา on ตัวปั๊ม main เท่านั้นนะครับ ถ้าปั๊ม main ไม่ on ตัวเครื่องเกลือจะไม่ทำงานนะครับ เป็นระบบ safety ของทางร้านนะครับ ต่อไประบบ auto ครับ ก็จะสั่งการทำงานผ่าน timer นะครับ ผมจะ manual อ่า ตอนนี้ timer ตัวที่หนึ่งทำงานนะครับ timer ตัวที่หนึ่งจะเป็นของชุด Spa นะครับ timer ตัวที่สองทำงานนะครับ timer ตัวที่สองจะเป็นชุดของปั๊มนะครับ ปั๊ม main นะครับ timer ตัวที่สามจะเป็นชุดของแสงสว่างนะครับ จะมีทั้งหมดสามชุดด้วยกัน อ่า เมื่อเรา on เสร็จ ถ้าเราจะเปิดเครื่องเกลือ แล้วก็บิด on ไว้ได้เลย หรือเราจะปิดแล้วก็บิด off ไว้ตรงนี้นะครับ อ่า เมื่อเรา on แล้วไฟก็จะจ่ายมาที่ตัวปลั๊กไฟนะครับ ด้านข้างตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่เห็นอ่า แล้วก็เอาสายปลั๊กของเครื่องเกลือนะครับ มาเสียบเข้าได้เลย ต่อไปทดสอบ overload นะครับ Overload ของ Pump Spa นะครับอ่าตัดการทำงาน ไม่สามารถ on ได้นะครับ ทั้ง manual และ auto ต่อไป overload ของตัว Pump main นะครับ Overload ไม่สามารถ on off ได้นะครับ การ reset overload ให้เราหาสาเหตุให้เจอก่อนนะครับ เมื่อเราหาสาเหตุเจอแล้วให้เรามา reset ที่ตัวสีน้ำเงินนะครับ ตัวตรง overload อ่าก็จะเป็นการ reset ก็ปั๊มก็จะกลับมาทำงานได้ตามปกตินะครับ อ่าต่อไปทดสอบเบรกเกอร์ main นะครับ อาร์ ซี บี โอ กันดูดนะครับ อ่าโดยการ test ผมจะใช้ปุ่ม test นะครับ เป็นตัวทดสอบ เมื่อมีเกิดเหตุการณ์ไฟรั่วไฟดูดนะครับ ตัว อาร์ ซี บี โอ ก็จะตัดทันที อ่าถ้าเกิดเหตุการณ์ อาร์ ซี บี โอ มันทิปนะครับ ถ้าเราจะกลับมาใช้งานใหม่ให้เรามากดปุ่มนี้ครับ ตัวปุ่มสีน้ำเงินนี่นะครับ มันจะเด้งขึ้นมานะครับ ให้เรากดลงไปก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะ on ไม่งั้นมันจะ on ไม่ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ก็ถ้าเราไม่กดตัวปุ่มสีน้ำเงินนี้นะครับ ก็จะไม่สามารถ on ได้ เบรกเกอร์มันก็จะตีกลับลงมาอัตโนมัตินะครับ ต่อไป timer ครับ การตั้ง timer การตั้ง timer นะครับอันดับแรกถ้าเราจะตั้งวันเวลานะครับ อยู่ที่หน้าแรก ให้เรากดตัวปุ่มลูกศรนาฬิกานี่นะครับ ค้างไว้ จากนั้นให้เรากด D บวกก็คือวันนะครับ เป็นวันที่วัน วันนี้วันเสาร์นะครับ ตัว H บวกก็จะเป็นชั่วโมงนะครับ ก็ปรับได้ตามต่อไปก็ M บวกนะครับ ก็จะเป็นนาทีนะครับ โดยการปรับเราต้องกดตัวรูปนาฬิกาในค้างไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่มพวกนี้คู่กันไป ต่อไปการเซตเวลาให้ timer ทำงานนะครับ กดเข้ามา P ครับ กดตัว P เข้ามาหน้าแรก จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จะขึ้นเลขหนึ่งสลับกับคำว่า on นะครับ จากนั้นเราก็มากด D บวกก็คือเลือกวันเวลาวันนะครับ สามารถเลือกได้หลายรูปแบบนะครับ ต่อไปเป็นชั่วโมงครับ ต่อไปเป็นนาทีครับเมื่อเราตั้งเสร็จแล้ว ถ้าเรากดตัว P หนึ่งครั้ง จะเห็นได้ว่าเป็นเลขหนึ่งสลับกับ off นะครับ ก็คือ เวลาที่จะปิดนะครับ ก็ตั้งเหมือนเดิมเลย D บวกวัน H บวกชั่วโมง M บวกนาทีนะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วให้เรากดรูปนาฬิกานะครับ จะกลับไปหน้าหลัก หรือว่าถ้าเราจะ reset นะครับ reset ค่าที่เราตั้งไว้ให้เรากด C ทับ R นะครับ ก็จะเป็นการ reset นะครับ ครับผม ก็ มาดู terminal เข้าสายไฟกันครับ terminal จะเป็นสองชั้นนะครับ อาจจะดูยากนิดนึง ชั้นล่างนะครับ ช่องแรกจะเป็นสาย L นะครับ ถัดมาก็เป็นสาย N แล้วก็สายกาวนะครับหนึ่ง สอง สามก็จะเป็นไฟจาก main นะครับ ไฟบ้านนะครับมาจากการไฟฟ้า ช่องต่อไปช่องที่สี่ ห้า หกก็คือจะเป็น ชุดของตัว Pump Spa นะครับ ก็จะมี L N แล้วก็กาวนะครับชุดต่อไปจะเป็นของชุดปั๊ม main นะครับ L N กาวครับ ชุดด้านบนนะครับชุดด้านบนชุดแรกหนึ่ง สอง สามนี่นะครับจะเป็นชุดของ แสงสว่างครับก็คือหลอดไฟใต้น้ำ สามช่องแรกก็จะเป็นของหลอดไฟดวงที่หนึ่ง เซตที่สองก็เป็นของหลอดไฟดวงที่สองดวงที่สามนะครับไล่ตามลำดับครับ ครับก็ จบการเทสเพียงเท่านี้ครับ